เจ้าเนี่ยชื่อคอลิด ไม่ชอบการทำอิบาดะห์ ส่วนคนเนี่ย ชื่ออามิร ชอบมากในการทำอิบาดะห์เนี่ย
I wonder why you and me fight each other.
คอลิดปฏิเสธ
Don't you see
ทั้งๆที่ตนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไร
the similarities between us?
อามิร ก็ชวนคอลิดทุกๆวัน
Take a minute and see yourself in the mirror.
แต่คำตอบที่ได้จากคอ
You look like me,
ลิดนั่นก็คือ ไม่ว่าง
those eyes, lips, you can't deny.
คอลิดไม่ได้ไปละหมาด
Have you thought about
จนเขา เสียชีวิตลง
why we look the same?
ดังนั้นเรา จงรีบละหมาดก่อนที่เราจะถูกละหมาด
Why we feel the same? Don't tell me it's by chance.
นั่นคือ เราตาย
Oh, you're my brother, you're my sister. We're one big family.